ครับ ถามคนข้างหน้าก่อนสุดหล่อก่อนครับ
ผู้อนุญาตครับอาจารย์
ผู้อนุญาตครับผู้ต่อไปครับ
ผู้ควบคุมครับ
ผู้ควบคุมครับ
ผู้ช่วยเหลือครับ
ผู้เหลือ ผู้ปฏิบัติงาน
อ๋อมีครบ4ผู้เลยใช่ไหมครับอ๋อส่วนใหญ่ก็จะอบรมมาแล้วเนาะส่วนใหญ่ก็น่าจะพอทราบนะครับว่าในส่วนของที่อับอากาศเป็นพื้นที่ที่อันตรายใช่ไหมครับนะฮะในส่วนที่อับอากาศจริงๆแล้วนะครับตามกฎหมายคือทุกๆคนที่ทำงานหรือเกี่ยวข้องที่อับอากาศจะต้องอบรมการทำงานที่อับอากาศนะเรื่องความปลอดภัยต่างๆเนาะนะซึ่งตรงนี้เองนะครับ
ผู้นะครับ
วันนี้เราก็จะได้มีส่วนของ บทบาทหน้าที่นะครับมาให้พวกเรานะครับเหมือนกับย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะผมเชื่อว่าเราหลายคนคงจะพอทราบอยู่แล้วว่าแต่ละหน้าที่มีอะไรบ้างนะฮะเริ่มจากหน้าที่แรกก่อนนะครับผู้อนุญาตนะครับพวกเราคิดว่าผู้อนุญาตควรที่จะเป็นใครครับ เป็นใครดีอยู่ในโรงงานเรา เป็นอะไรครับเป็นนายจ้าง safety ผู้บริหารใช่ไหมครับเอ๊ะมีใครเป็น safety บ้างครับในนี้มีกี่ท่านเอ่ย โอ้หลายท่านเลยนะครับพวกเราคิดว่าเราเป็น safety เราอนุญาตได้ไหมครับ ได้ไหมเอ่ย ได้ใช่ไหมได้แต่จริงๆแล้วควรจะเป็นนายจ้างไหม เนาะคนที่จะเป็นระดับผู้บริหารหรือเป็นหัวหน้างานใช่ไหมฮะทีนี้ในส่วนของผู้อนุญาตนะครับมีหน้าที่อะไรบ้างนะฮะในส่วนของผู้อนุญาตนะครับก็จะเป็นผู้ที่ดูแลงานทั้งหมดถูกต้องไหมครับ เนาะจะทำได้หรือทำไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับผู้อนุญาตใช่ฮะหลังจากที่ นายจ้างนะครับหรือตัวแทนนายจ้างที่ไปอบรมมาแล้วนะครับก็จะมานะครับมาดูพื้นที่นะครับว่าพื้นที่ไหนที่เป็นที่อับอากาศบ้างนะฮะแล้วก็จะมีการประกาศนะครับมีการติดป้ายไว้นะครับว่าพื้นที่ไหนเป็นที่อับอากาศนะรวมถึงนะครับอันตรายต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นนะครับทีนี้เรามาดูนะในส่วนของผู้อนุญาตนะครับทำหน้าที่อะไรบ้างนะฮะ ในส่วนของผู้ ทำหน้าที่อนุญาตนะครับอันดับแรกเลยนะครับคือต้องได้รับการแต่งตั้งก่อนใช่ไหมครับ ต้องรับการแต่งตั้งจากนายจ้างก่อนนะครับว่าทำหน้าที่เป็นผู้อนุญาตได้นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับผู้ที่จะมาเป็นผู้อนุญาตได้นะครับ ส่วนใหญ่เป็นใครครับเป็นหัวหน้างาน เป็นใครอีกครับ น่าจะเป็นใครได้บ้าง หัวหน้างาน engineer เป็นได้ไหมครับ วิศวกรนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่รู้เกี่ยวกับงานนั้นใช่ไหมครับ
<laughs> ท่านต่อไปช่วยเพื่อนนะครับ ช่วยชีวิตแน่นอนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่หัวข้อผู้ช่วยเหลือนะครับเราก็ต้องรู้ว่าช่วยเหลือชีวิตคนนะครับเราต้องรู้นะครับโอเคนะครับ แล้วก็ข้อ11นะครับเฝ้าระวังดูทางเข้าออกนะครับสามารถติดต่อสื่อสารกับผู้ปฏิบัติงานได้สะดวก นะครับเพราะฉะนั้นผู้ช่วยเหลือนี่ จะบอกว่าเบรกก่อนเดี๋ยวผู้ช่วยเหลือไปเข้าห้องน้ำได้ไหม ผู้ช่วยเหลือต้องมีกี่คนครับอย่างน้อย มี2คนนะครับต้องมีบัดดี้นะครับ เนาะอันนี้คือหน้าที่ของผู้ช่วยเหลือนะครับ3ผู้ไปแล้วนะครับเรามาดูผู้ที่4บ้างนะครับ ผู้ปฏิบัติงาน ผู้ปฏิบัติงานมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับเรามาดูว่า คุณสมบัติเขาหน้าที่เขามีอะไรบ้างนะครับมาดู แน่นอนเวลาที่จะเข้าไปทำงานเนี่ย เราต้องรู้ว่างานที่เราทำมันมีอันตรายอะไรบ้างนะครับ เนาะมีสารพิษไหม บรรยากาศเป็นยังไง บรรยากาศในที่อากาศเป็นยังไงครับคุณบอลครับ
ปลอดภัยดีครับ
ปลอดภัยดีเนาะไม่มีสารเคมี
ไม่มี
ออกซิเจนต้องเพียงพอ
มีแต่แอลกอฮอล์ในเลือดครับ
ไม่อะไรก็อะไรเลือด อันนี้หนักเลยนะแอลกอฮอล์ในเลือด แอลกอฮอล์ในเส้นเลือดเข้มข้นกว่าเลือดใช่ไหมนะครับข้อ2นะครับต้องทราบถึงขีดความสามารถของตนเอง รู้ได้ไงว่าตัวเองมีขีดความสามารถต้องทำอะไรก่อนครับผู้ปฏิบัติ
ทดสอบร่าง
ตรวจสอบร่างกายตรวจสุขภาพ ถูกไหมครับ ตรวจสอบก่อนตรวจสุขภาพเป็นยังไงพร้อมไหมเป็นโรคหัวใจไหมเป็นโรคระบบทางเดินหายใจหรือเปล่า นะครับให้คุณหมอเขาตรวจสอบให้ ตอนนี้การตรวจสอบ หรือตรวจวัดตรวจร่างกายเนี่ย เราใช้คุณหมออะไรครับอาชีวเวชศาสตร์หรือว่าคุณหมอทั่วไปครับสหคลินิก
เวชศาสตร์ครับ
อะไรนะครับ
เวชศาสตร์ครับอาจารย์
เวชศาสตร์นะครับ ใช้เวชศาสตร์นะครับในการตรวจ เพื่อความชัดเจนนะครับ
ความถี่อาจารย์ครับต่อครับความถี่ในการตรวจสอบเป็นไง
ครับ